สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับวันนี้ผมขออนุญาตมาตอบคำถามของ เอฟ ซี คือ เอฟ ซี มีความสงสัยว่าเมื่อรถเขาเกิดอุบัติเหตุแต่ไปใช้สิทธิ์ประกันอื่นๆเช่นประกันอุบัติเหตุประกันชีวิตที่มีอยู่หรือสิทธิ์ทางราชการหรือใช้สิทธิ์ประกันสังคมเบิกจ่ายค่ารักษาพยาบาลไปแล้วจะสามารถเบิกกับพรบกับประกันภาคสมัครใจหรือจะเรียกร้องสิทธิ์อื่นๆจากประกันได้หรือไม่อันนี้ขอมาตอบในคลิปนี้เลยครับในเรื่องของประกันภัยนะครับจะมีการจ่ายสินไหมทดแทนตามความเป็นจริงแต่ไม่เกินทุนประกันนั่นหมายความว่าถ้าท่านยังไม่ได้เบิกในส่วนของพรบและภาคสมัครใจท่านก็ยังใช้สิทธิ์ในการเบิกในส่วนของพรบและภาคสมัครใจได้ส่วนค่ารักษาพยาบาลที่ท่านเบิกกับสิทธิ์อื่นไปแล้วไม่สามารถที่จะเบิกซ้ำซ้อนกับพรบและภาคสมัครใจได้ความเสียหายอื่นเช่นค่าเสียโอกาสในการทำมาหารายได้ท่านก็ยังสามารถที่จะเบิกกับพรบและภาคสมัครใจได้อยู่ดีดังนั้นค่าเสียหายอื่นๆที่เป็นค่าเสียหายทางแพ่งท่านก็ยังสามารถเรียกร้องจากพรบและประกันภาคสมัครใจได้ตามเงื่อนไขผมขอสรุปสามช่องทางในการเรียกร้องสินไหมจากบริษัทประกันภัยดังนี้ในกรณีที่ท่านเป็นผู้ประสบภัยจากรถยนต์เช่นท่านโดยสารไปกับรถยนต์คันหนึ่งแล้วรถยนต์คันนั้นได้จัดทำพรบและมีประกันรถยนต์ภาคสมัครใจช่องทางที่หนึ่งก็คือพรบโดยท่านสามารถเบิกค่ารักษาพยาบาลจากพรบไม่เกิน แปดหมื่น บาทหากเสียชีวิตก็จะมีค่าปลงศพรายละ ห้าแสน บาทและถ้าหากท่านรักษาตัวในโรงพยาบาลก็จะมีค่าชดเชยรายวันวันละสองร้อยบาทไม่เกินยี่สิบวันช่องทางที่สองท่านสามารถที่จะเบิกค่าสินไหมทดแทนจากภาคสมัครใจในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลที่เกินจากวงเงินของพรบหากเสียชีวิตก็จะได้รับความคุ้มครองค่าสินไหมทดแทนตามที่เขียนไว้ในกรมธรรม์ประกันภัยขั้นต่ำคนละ ห้าแสน บาทส่วนค่าเสียหายของทรัพย์สินไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือทรัพย์สินอื่นๆที่ได้รับความเสียหายจากอุบัติเหตุครั้งนั้นท่านสามารถที่จะเรียกร้องกับประกันภาคสมัครใจของคู่กรณีได้และค่าเสียหายอื่นๆที่พรบไม่สามารถจ่ายได้เช่นค่าขาดไร้อุปการะค่าเสียโอกาสในการทำมาหารายได้เป็นต้นส่วนที่สามท่านสามารถฟ้องศาลเป็นคดีผู้บริโภคได้และนี่เป็นสามช่องทางที่ท่านสามารถที่จะเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนจากบริษัทประกันภัยได้ในกรณีที่ท่านโดยสารมากับรถยนต์แล้วท่านเป็นผู้ประสบภัยและรถยนต์คันนั้นได้จัดทำพรบและประกันภาคสมัครใจไว้ก็เป็นช่วงท้ายของคลิปแล้วนะครับกรุณาช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปนะครับผมอาจารย์สุธีจะสร้างสรรค์คลิปดีๆแบบนี้มาให้ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังได้รับชมและรับฟังกันต่อไปเรื่อยๆสวัสดีครับ